สวัสดีครับพบกับพี่เอ็ฟอีกแล้วในช่วงปั้นฝันนะครับวันนี้น้องๆได้ชมนิทานเรื่องกบเลือกนายกันไปแล้วก็อยากจะปั้นกบกันบ้างแล้วละสิ นี่เลยพี่เอ็ฟมีกบตัวแบบมานำเสนอนะครับ น่ารักน่ารักอย่างนี้เลยนะฮะ จะสอนปั้นกันแบบง่ายๆนะครับสำหรับขั้นตอนนะครับก็คือเหมือนเดิมปั้นส่วนประกอบนะครับก็มีส่วนหัว ส่วนตัวแขนขานะครับแล้วก็ตาปั้นให้ครบเลยครับในขั้นตอนที่1นี้นะครับ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนที่2คือการเริ่มประกอบนะครับเราอาจจะต้องมีตัวช่วยนะครับก็คือ ไม้เล็กๆอย่างนี้นะครับ ที่บ้านเราก็คือ ไม้จิ้มฟันดีๆนี่เองนะฮะ ใช้ทำอะไรครับนี่ พี่เอ็ฟจะให้ดูตัวแบบ มันซ่อนอยู่ในนี้ครับ ใช้ดามส่วนหัวกับส่วนตัวนะครับให้ติดกัน ปึ๊บ แล้วก็ใช้ ที่ตัดเล็บนะครับ ตัดส่วนแหลมออกนะครับ วัดความยาวให้เลยส่วนตัวมาเล็กน้อยนะครับ จากนั้นก็ เสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับ จากนั้นก็เริ่มประกอบชิ้นส่วนได้ตามปกตินะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับพี่เอ็ฟจะประกอบบางส่วนที่เหลือนะครับพร้อมกับตกแต่งไปด้วยเลย ด้วยการใช้ไม้ปั้นนะครับที่มีด้านแหลมอย่างนี้นะครับ กดลงไปนะครับให้เป็นลักษณะเหมือน นิ้วเท้ากบนะครับที่มีพังผืด แบบนี้นะครับ ทำทั้ง4ข้างเลย จากนั้นก็ติดเข้าไปครับ สำหรับส่วนตานั้นนะครับ เราสามารถทำได้2แบบนะครับก็คือแบบเป็นลูกตากลมๆดำๆแบบนี้นะครับ กับอีกแบบหนึ่งคือแบบตาหวาน แบบนี้นะฮะแล้วแต่น้องๆจะเลือกทำเอานะครับ แต่แบบนี้ก็ค่อนข้างจะมีความยุ่งยากกว่าเล็กน้อยนะฮะแต่ก็ไม่ยากเกินความพยายามของเรานะครับ เหลืออะไรเอ่ย เพิ่มส่วนปากเข้าไปนะครับ นี่เลยครับ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ เจ้ากบเลือกนายของเราครับ